ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาครธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 เราต้องเรียนรู้สังขาร เราต้องพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองในเรื่องต่างๆ จนกระทั่งว่า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ใจเป็นหลัก การทำสมาธิภาวนา ได้ยินแต่เขาว่าภาวนาพุทโธ พุทโธ ตัวเองก็มาพุทโธพุทโธกับเขา แล้วก็ทิ้ง แล้วก็หนี โดยที่ยังไม่รู้อะไรเลย ยังไม่ได้เข้าใจอะไรเลย เราแค่มาพุทโธพุทโธแล้วก็หนี ฉะนั้นมันต้องทำความเข้าใจให้มากกว่านั้น สำหรับตัวของเรา
ไปเยี่ยมโรงแรมชั้นหนึ่งเป็นยังไง อาการทั่วไป คือเก่า <laughs> ตำราคือเก่า คือเก่า คือเก่าอยู่อย่างนั้น คือเก่าแบบไหน คือเก่าตั้งแต่เราไม่ได้เป็นอะไร มันเป็นธรรมดาของร่างกาย มันมีความเปลี่ยนแปลงของร่างกายก็เป็นธรรมดา เราต้องพยายามหาทางที่จะจัดการกับตัวของเราให้ได้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร ให้เรารู้จักสาเหตุ ถ้าเราไม่รู้จักสาเหตุมันแก้ไม่ถูก มันเป็นอะไรก็ปล่อยมันเป็นอยู่นั้นจนกว่าเราจะรู้ ก็อย่างเลือดกำเดาอาตมาออกปวดหัว ปวดมาเป็นปี2 ปี แต่มันยังไม่รู้ก็ปล่อยให้มันอยู่นั่นที่สั่งขี้มูกออกมาตอนเช้าเลือดออกมาเป็นก้อนเป็นก้อน เดี๋ยวนี้ไม่มีเพราะอาตมาได้ความรู้มา โอ้มันต้องรักษาด้วยวิธีการนี้ ไม่ต้องไปกินหยูกกินยาอะไร เอาไอ้น้ำร้อนที่อาตมาตอนเช้าอาตมาเอาน้ำร้อนมาประคบหัว แค่นั้นแหละ มันก็หาย เดี๋ยวนี้ไม่ ตั้งแต่เอาน้ำร้อนประคบมือ เลือดกำเดาไม่มีอีก บางทีมันออกมาทางคอคักออกมานี่เป็นก้อน เราจนกว่าเราจะได้ความรู้ ว่าเกิดจากอะไร แล้วเราจะแก้ไขยังไง หลักทางพุทธศาสนามันมีอยู่แล้ว เขาเรียกว่าวิตก วิจารปิติสุขเอกตา เราเป็นอะไรเราก็ถามดูที่ว่าวิตกดู มันเป็นอะไร มันเกิดจากอะไรและเราจะรักษายังไง มันถึงจะหาย ฉะนั้นร่างกายของเราเราต้องมีความรู้เกี่ยวแก่กับร่างกายของเรา มโนบุพพังคะมาธัมมามโนเศรษฐามโนมยา ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธานใจเป็นหลักฐาน มีใจเป็นใหญ่ เราจะต้องเอาใจของเราขึ้นมาให้เป็นใหญ่ให้ได้ ในร่างกายของเรา ถ้าเราเอาขึ้นมาเป็นใหญ่ไม่ได้ มันก็เป็นเบี้ยเขาอยู่อย่างนั้น เมื่อวานนี้อธิบายให้หมอ เมื่อวานนี้สามหมอไม่ใช่ หมอไอ้ พี่ชาย หมอทูล พี่ชายหมอทูลแล้วก็พี่ชายหมอทูลเป็นหมอสองคนไหม เราอธิบายให้ฟังนี่วิธีการรักษาของเราเนี่ยเราปวดหัวเรารักษาแบบนี้ แต่หมอไม่ได้เงินนะ ไม่ได้เงินอาตมาหรอก ถ้าลองอาตมาไปหาหมอนี่หมอก็ต้องได้กระตัง เขาก็ต้องเอายาคลายเครียดยาไอ้นู่นยาไอ้นี่มาให้กิน คนตั้งแต่ เป็นโควิดมานี่ หลังจากเป็นโควิดมาแล้วบัดนี้ มาเป็นรองโควิดมาเจอแผ่นดินไหว มาเป็นรองแผ่นดินไหวอีก แล้วบัดนี้ใช้เครื่องมือต่างๆในห้องอาตมาเดี๋ยวนี้อาตมาปิดหมดเลยนะเครื่องฟอกอากาศเกิด อาตมาว่าเครื่องฟอกอากาศเนี่ยมันทำให้เราปวดหัว พัดลมนี่ มันเป็นสนามแม่เหล็ก จะมาปิด มันเป็นสนามแม่เหล็กพัดลมพัดลม เป็นสนามแม่เหล็กนั้นมันก็มีผลกระทบกับทางคลื่นสมอง สนามแม่เหล็ก ความถี่ของสนามแม่เหล็ก เราต้องมีความรู้กับมันเรื่องร่างกาย กับของใช้ต่างๆ นั้นเราจะบอกว่าเราใจเป็นใหญ่ได้ ใจเป็นหลัก ถ้างั้นใจเราไม่มีหลัก ในการปฏิบัติเราไม่มีหลักทางใจ เหลวไหล ไม่มีหลักทางใจ เราต้องมีหลักทางใจของเรา ธรรมดาไม่มีความจำเป็นหมอไม่มีทางที่จะได้กระตังเรา เรารักษาด้วยตัวของเราได้ด้วยตัวของเราดีที่สุด วิธีการเก็บไข้ได้ป่วย โรคทางกาย โรคทางใจ 85% โรคทางกายจริงๆ มันมีอยู่แค่ 15% โรคทางกาย นอกจากนั้นเป็นโรคของใจทั้งหมด โรคของใจ เราไม่ต้องไปกินหยุกกินยา เรามาแก้ไขเรื่องของใจเรา ทุกวันนี้มันเป็นอะไรมันช็อก ช็อกจากข่าวสารต่างๆช็อกจากอะไรต่ออะไร อารมณ์ที่พอใจหรือไม่พอใจมันช็อก ช็อกในอารมณ์ที่เราพอใจและไม่พอใจ อารมณ์ที่เราปรารถนา ถ้ามันสมหวัง ก็ยังเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อยู่นะถ้ามันสมหวังแล้ว ถ้ามันผิดหวังนี่ยิ่งทุกข์หนักเข้าไปอีก นี่คือโรคทางใจ ดังนั้นคน 85% เป็นโรคทางใจ โรคทางกายจริงๆมันมีอยู่แค่ 15% 85 โรคทางกายมีอยู่ 15% ดูสิ ใน 15% นี่ เราจะรักษาก็ได้ไม่รักษาก็ได้ ในจำนวนโรคทางกาย15% นี่ เราจะรักษา ใน 10% ของ 15% เราไม่รักษาก็หาย แต่อีก 5% ต้องรักษาถึงหาย โรคทางกาย ดูที่ว่าโรคทางกายเกิดจากอะไรบ้าง เกิดจากการหิวจากการกระหาย เกิดจากโรคาพยาธิ อย่างทุกวันนี้เป็นโรคลองโควิด นี่โควิดมันกลับมาใหม่อีกแล้ว ในฤดูฝน มันเป็นโรคประจำถิ่น มันจะแทนที่ไข้หวัดใหญ่ นั่น แล้วก็มาเป็นรองไอ้ แผ่นดินไหว เราไม่รู้สึก จากแผ่นดินไหวใหญ่ๆ หรือแผ่นดินไหวเล็กก็ตามใหญ่ก็ตาม เราอยู่บนผิวโลกอันนี้มันต้องมีผลกระทบ ทางร่างกายเราคือ มันเป็นคลื่น เป็นสนามแม่เหล็ก เป็นคลื่นไฟฟ้า คลื่นไฟฟ้าก็คือสนามแม่เหล็กนั่น มันทำให้ร่างกายเรา ปั่นป่วนขึ้นมา อย่างตอนที่มันเป็นในระหว่างที่มันกำลังแผ่นดินไหวอยู่นะ ถ้ายืนอยู่นี่ล้มเลย ต้องนั่งลง ในระหว่างที่แผ่นดินไหวอยู่ ต้องนั่งลง เหมือนกับจะอ้วกเหมือนกับจะอะไร นั่นเกิดจาก โรค เกิดจากคลื่นสนามแม่เหล็ก มันมีผลกระทบกับทางสมอง ฉะนั้นเราต้องมีคำอธิบายได้ โลกของกายเราก็ต้องอธิบายได้โลกของใจเราก็ต้องอธิบายได้มีคำอธิบาย ทำไมเราถึงมีคำอธิบายได้ก็เราศึกษา เราก็ต้องเรียนรู้ สังขาร เราก็ต้องพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองในเรื่องต่างๆ จนกระทั่งว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ใจเป็นหลัก ในการที่เราจะทำอะไรก็ตาม ไม่เหลวไหล ฉะนั้น การทำสมาธิภาวนา ได้ยินแต่เขาว่า ภาวนาพุทโธพุทโธ ตัวเองก็มาพุทโธพุทโธกับเขาแล้วก็ทิ้ง แล้วก็หนี โดยที่ยังไม่รู้อะไรเลย ยังไม่ได้เข้าใจอะไรเลย แล้วแค่มาพุทโธพุทโธแล้วก็หนี ฉะนั้นมันจะต้องทำความเข้าใจให้มากกว่านั้น สำหรับตัวของเรา แนวทางกรรมฐาน แนวทางกรรมฐานห้า หรือแนวทางของสมถกรรมฐาน หรือวิปัสสนากรรมฐานหรือฌานคือการเพ่ง เราจะต้องศึกษาและเราจะต้องทำความเข้าใจ เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย ทางร่างกาย มันสมควรที่จะไปหาหมอจริงๆแค่ 5% 10% นี่เราก็มาดูว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็มาแก้ไข ในตัวของเราได้ หาหยุกหายาประจำวัดประจำบ้านมันนี้กินได้ เพราะถ้ามันไม่ถึงคราวตาย ถ้ามันถึงคราวตายแล้ว ก่ออิฐหุ้มไว้มันก็ตาย เข้าไปอยู่ในตู้เย็นมันก็ตาย เข้าไปอยู่ในจอมปลวกมันก็ตายเมื่อถึงเวลามันจะตาย หรือลงไปอยู่ในท้องมหาสมุทรมันก็ตาย ก็คือถึงเวลาจะตาย ถ้ายังไม่ถึงเวลาตาย มันไม่ตายง่ายเท่าไหร่หรอกกรรมมันเลี้ยงอยู่ ฉะนั้นเราต้องมาไข้ควรไต่ตอง ทำอะไรต่ออะไรต่างๆ มันเกิดจาก วิตกจริตหรือเปล่า มันเกิดจากช็อกอารมณ์หรือเปล่า เราก็ต้องหาให้เห็นให้ได้ รู้แล้วเราก็วาง มันหนักเราก็ทิ้ง เรามันเป็นคนมีสติปัญญาพอสมควรกันทั้งนั้น ทำไมรู้ว่าตัวเองหนักแล้วไม่ทิ้ง รู้ว่าตัวเอง มันเป็นทุกข์เป็นร้อน ทุกข์ทั้งร่างกายทุกข์ทั้งใจ หาความสุขทางใจไม่ได้ แต่จริงๆร่างกายมันไม่ได้มีอะไรนะร่างกายไม่ได้เป็นทุกข์อะไรเลย ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟไม่ได้เป็นทุกข์อะไรเลย แต่ที่มันทุกข์จริงๆคือใจ ก็ดูไฟ ดิน ที่มีอยู่ทั่วไป เขาจะปลูกบ้านสร้างเมืองเขาจะทำอะไรต่ออะไรต่างๆ มันมีอะไร ที่จะสะทกสะท้านหรือเปล่ามันไม่มีอะไรที่สะทกสะท้าน ดินในร่างกายของเราก็เหมือนกัน กับดินภายนอก ลมไฟก็เหมือนกัน น้ำก็เหมือนกัน มันไม่ได้มีอะไรที่มันจะไปตกอกตกใจเลยดินน้ำลมไฟ ที่มันตกอกตกใจอยู่เพราะใจ ไปแบกไปหาบไปหามไปยึด พร้อมกับเอาทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสเข้ามาหุ้มห่อไว้ที่ใจ สุดท้ายมาแบบนี้มันก็ไม่มีอะไรเลย มองไปทางไหนก็มีแต่กิเลสทั้งนั้น นั่น มองไปทางไหนก็มีแต่เรื่องของทุกข์ทั้งนั้น สุดท้ายมา ร่างกายของเราทั้งล่างนี่คือมีแต่ความทุกข์ทั้งหมด มีแต่การเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งหมด ไอ้โน่นก็ป่วยไอ้นี่ก็ป่วย จริงๆแล้วมันไม่ได้ป่วยอะไรมันเป็นปกติของมันอย่างนี้ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่เป็นอยู่อย่างนี้มาช้านานแล้ว ขันธ์ห้าเป็นอยู่อย่างนี้มาช้านานแล้ว ขันธ์ห้าทั้งโลกนี้หรือโลกหน้า หรือในอดีตที่ผ่านมาก็เหมือนกันนี่แหละ เรื่องภัยพิบัติของโลกก็เป็นอยู่อย่างนี้มานานแล้ว มันไม่ได้เป็นเพราะว่าเรามาเกิดแล้วมันถึงเป็น มันเป็นมาดั้งเดิมของมันเรื่องต่างๆทั้งหมด เราก็ต้องเป็นเหมือนกับคนที่เขาเกิดมาก่อนคือมีแก่มีเจ็บ ไข้ได้พยาธิ เราหยุกยาเราจะกินหยุกยาอะไรยาแก้ปวดยาอะไรเราก็รักษากันไป ตามสมควรแค่นั้นน่ะ เท่าที่จะรักษากันไปได้ ตื้อกันไป ประคองมันไป มันไม่ตายง่ายเท่าไหร่หรอกร่างกายมันไม่แตกไม่ดับง่ายเท่าไหร่เพราะกรรมมันเป็นตัวเลี้ยงอยู่ อายุไขมันก็เป็นตัวเลี้ยงอยู่กรรมก็เป็นตัวเลี้ยงอยู่ ทั้งกรรมทั้งอายุไขก็ยังไม่หมดอุปฆาตก็ยังไม่เกิดขึ้น มันไม่ได้แตกดับง่ายเท่าไหร่นะร่างกาย เราเป็นทุกข์เป็นร้อนไปเฉยๆมันยังไม่ได้เกิดอะไรเลย ภัยพิบัติก็ยังไม่เกิด ภัยพิบัติที่เกิดจากร่างกายของเราแปรปรวนนั่น ร่างกายมันก็อยู่ปกติของมันอย่างนี้มันไม่ได้แปรปรวนอะไร มันไม่ได้ทวีความรุนแรงขึ้นจะแตกจะดับอะไรมันต้องมีสัญญาณเตือนขึ้นมา ถ้าถึงเวลามันจะแตกจะดับ เมื่อถึงเวลามันจะแตกดับ จิตมันก็ต้องรู้ว่าร่างกายอันนี้ไปไม่ได้แล้วนะ มันจะต้องแตกต้องดับเราต้องดูเวลา วันเวลา ที่เราสมควรที่จะแตกจะดับวันไหนเวลาไหน ตามแนวทางของผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มันมีธรรมเนียมมีประเพณีปฏิบัติของมันอยู่ ไม่ใช่มันจะตายง่ายๆคน แผ่นดินไหวก็เหมือนกัน ภัยพิบัติของโลก ภัยพิบัติของโลกไม่มีปัญหาเลยมันอยู่ไกลตัวเรา แต่ภัยพิบัติในตัวของเราเนี่ย ใจมันเป็นใหญ่ไหมใจมันเป็นประธานไหมใจมันมีหลักฐานไหม ใจมีที่พึ่งของใจไหม นี่ ภัยพิบัติที่มันเกิดมา ที่เราไม่มีหลัก แต่ถ้าหากเรามีหลักแล้วบัดนี้ไม่มีปัญหาเลย มันก็อยู่กันไปอย่างสบาย มีเวลาเราก็เดินจงกรมบ้างนั่งสมาธิบ้าง บริกรรมภาวนาพุทโธบ้างหรือพิจารณากายบ้าง พิจารณาของที่มันมีอยู่มันมีอะไร มันมีอะไรที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์อยู่ทุกวันนี้ เราก็เอามาพิจารณาที่ว่ามันมีอะไรอารมณ์ ที่มาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เราไปทุกข์กับมันทำไมอารมณ์ ลมมันมีตัวมีตนที่ตรงไหน ลมไม่มีตัวมีตนอะไรนะอารมณ์นั้นก็เป็นของที่ไม่มี ก็ดูว่าลมมันพัดบ้านพัดเมืองไป แต่ไปหาตัวหาตนมันทีว่ามันอยู่ตรงไหน แต่หลังจากมันพัดหายไปแล้วมันไม่เห็นมันมีอะไร ก็เป็นลมธรรมดา ฉะนั้นอารมณ์ที่มาเกี่ยวข้องกับใจของเรา ทำไมใจของเราเป็นทุกข์เป็นร้อนมากมาย เรื่องอารมณ์ต่างๆ ฉะนั้นมันจะต้องไข้ควรไต่ตองหาหลักหาเหตุหาผลมา เป็นเครื่องพิจารณาไข้ควรไต่ตอง ถึงว่าสุสังละพเตปัญญัง ผู้ฟังด้วยดีหรือผู้ปฏิบัติด้วยดีย่อมมีปัญญา ปัญญาจะเกิดมาจากสามทาง ที่เรียกว่า จินตามยปัญญา สุตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญา ปัญญาที่มันจะมาจากสามทางนี้ สุตมยปัญญาคืออาศัยการได้ยินได้ฟัง แล้วก็เอามาใคร่ครวญไตร่ตรอง จนรู้จักทั้งเหตุและผล ถึงได้เรียกว่าสุตะ คือเป็นบุคคลที่ได้ยินได้ฟังมามาก แล้วก็เอามาศึกษาเล่าเรียนเอามาทำความเข้าใจกับตัวเอง จินตามยปัญญา เกิดจากการตึกตองใคร่ครวญ ในเรื่องภายนอกและภายใน จึงได้เรียกว่าจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญา คือการหาที่อยู่ของใจให้เหมาะสมกับตัวเอง เมื่อเราได้ที่อยู่ที่เหมาะสมแล้วบัดนี้ เราก็ตั้งใจทำความเพียร ไม่ทะเลถลาย เดี๋ยวก็อยากไปนู่นเดี๋ยวก็อยากไปนี่เดี๋ยวก็ไปนี่ไปนู่นอยู่ทั้งปีทั้งชาติ เพราะนั้นแหละไม่ที่มีที่อยู่ ที่เรียกว่าภาวะ คือที่อยู่ไม่เหมาะสมกับตัวเอง ตัวเองไม่เหมาะสมกับที่อยู่ อ้างนู่นอ้างนี่ สารพัดที่จะเอามาอ้าง แต่จริงๆอ่ะการเอามาอ้างมันเป็นหลักของเหตุผลไหม หรือมันเป็นหลักของกิเลส ถ้าเป็นหลักของกิเลสเราก็เป็น เหยื่อของกิเลสมาช้านาน วันนี้เราจะหยุดเป็นเหยื่อของกิเลสได้ไหม เราจะอยู่ที่ไหนเราก็อยู่เราจะเดินจงกรมอยู่ไหนก็เดิน สถานที่ก็มีมากมาย เราจะนั่งสมาธิหรือเราจะทำอะไรเราก็ทำได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน เราจะอยู่ยังไงก็อยู่ได้ในภาคปฏิบัติ อะไรเกิดก็รู้ อะไรตั้งอยู่ก็รู้อะไรสิ้นไปก็รู้ นั่นคือว่าผู้ปฏิบัติ อันนี้อะไรเกิดขึ้นมาก็ไม่รู้อะไรสักอย่าง ว่าจะเป็นผู้รู้ผู้รู้ไม่เห็นมีอะไร สติปัญญา ศรัทธาความเพียร อยู่ที่ไหน ยังไม่เคยเห็นเลย สติมันเป็นยังไงปัญญาเป็นยังไงปัญญารอบรู้กับสรรพสิ่งทั้งหลายมันเป็นยังไง มันรอบรู้อะไรบ้างเดี๋ยวนี้ ถ้ามันรอบรู้มันก็ไม่ต้องเป็นเหยื่อของกิเลส ไม่เป็นเหยื่อของความโลภความโกรธความหลงไม่เป็นเหยื่อของทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสทั้งหลาย ไอ้ที่มันแสดงตัวเป็นทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสนั่นต่างหาก กิริยาที่แสดงออก มันบอกถึงเรื่อง กิเลส มันบอกถึงเรื่อง ตัวเองถูกเหยื่อเป็นเหยื่อของมัน มันมาหุ้มห่อจิตใจไว้หมดแล้ว สุดท้ายมามันแสดงตัวขึ้นมา พอมันแสดงตัวขึ้นมาสิ่งที่แสดงออกมามีแต่เรื่องของกิเลสทั้งนั้น เรื่องของทิฏฐิบ้างเรื่องของมานะบ้างเรื่องของอาสวะบ้าง เรื่องของกิเลสน้อยใหญ่บ้างนั่น สุดท้ายมาเป็นยังไง ไอ้คนพวกนี้ จิตเคยสงบบ้างไหม จิตสงบเป็นยังไงลักษณะจิตสงบเป็นยังไงลักษณะจิตฟุ้งซ่านเป็นยังไง หรือมีแต่ความมืดความบอดมองหาอะไรไม่เห็นอะไรสักอย่าง กลายเป็นตโมตมะปรายโน มืด มามืดอยู่มืดไป อยู่ด้วยความมืดตลอดเวลา ไม่เห็นแสงสว่างเลยแม้แต่นิดเดียว ถึงแม้ธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าประกาศกล้องมาตั้ง 2,600 กว่าปีแล้วก็ไม่ได้เห็นเลย ไม่มีในหัวใจเลย เพราะไม่เคยโอปนยิกธรรมเข้ามาดู ว่ามันอยู่ตรงไหนธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้า มีแต่มองออกไปข้างนอก คนนู้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดี หนักเข้ามาตัวเองก็เป็นคนที่ไม่ดีเนี่ย
ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 0 317 07 1